เอา
ปิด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 
โอ้โหไม่ปิดด้วย ไปแล้วปลา วิทย์อีก เอาละมึงงานนี้มีหอบ บอกได้เลย เดินนู่นเดินไปงู้นเดินไปงู้น
ยก
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวย
ยกก็หมุน
โยกโยก เอาละ ดูคันดูคันดูคันลุงดิ อุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
หัวขึ้นมาอยู่นี่วะเนี่ย
ขวดไม่ไหลไง
หมุนเยอะๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆ
เดินไปดิเดินไปดิ
เหมือนเดิม ไซส์เดิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงยกลอย ปล่อยปล่อยลง
เฮ้ยแจ๋ว ใสสวย